Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ How are you today? เด็กๆ สบายดีไหมคะ หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องเรียนต่างๆ ในโรงเรียนไปแล้ว ใน EP นี้เราก็จะได้ลองฝึกการใช้ next to เพื่อบอกตำแหน่งของห้องเรียนนะคะ ซึ่งต่อจากนี้นะคะคำบุพบทบอกสถานที่ที่เราต้องเรียนรู้มีอยู่ 3 คำค่ะ คำที่ 1 next to คำที่ 2 across from และคำบุพบทคำที่ 3 คือคำว่า between โดยใน EP นี้เราจะเน้นการใช้ next to โดยคำบุพบททั้ง 3 คำนี้นะคะ เป็นคำบุพบทที่ใช้บอกสถานที่ บอกตำแหน่งที่อยู่ของสิ่งของ หรือว่าห้องเรียนที่เราต้องการที่จะทราบนั่นเอง มักใช้ตอบคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า where แปลว่าที่ไหน เช่น Where is the classroom? ห้องเรียนอยู่ที่ไหน
Excuse me, where's the nurse's office?
It's next to the gym. Follow me.
เด็กๆ คะมาดูที่แผนผังห้องเรียนในโรงเรียนกัน เห็นไหมคะว่า nurse's office หรือห้องพยาบาลเนี่ยอยู่ข้าง gym หรือว่าโรงยิมนั่นเอง เด็กผู้ชายคนนั้นจึงตอบว่า is next to the gym แปลว่า ห้องพยาบาลอยู่ข้างโรงยิม คำบุพบท next to แปลว่าอยู่ติดกับ อยู่ข้าง หรือว่าอยู่ถัดจาก ใช้เพื่อบอกสถานที่หรือบอกสิ่งของที่มันอยู่ติดกันนะคะ ในแนวเดียวกันไม่ว่าจะข้างซ้ายหรือว่าข้างขวานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น 3 ห้องนี้ที่อยู่ติดกัน อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ข้างกันก็สามารถใช้ next to ได้นะคะ เพื่อระบุว่าอยู่ตำแหน่งไหน เช่น music room นั่นคือห้องดนตรีอยู่ข้างอะไรคะ อยู่ข้างโรงยิม ก็สามารถบอกว่า is next to the gym มันอยู่ข้างโรงยิมนั่นเองอะอย่างเช่นตัวอย่างคำถาม Where is the nurse's office? ห้องพยาบาลอยู่ที่ไหนอ่ะเด็กๆดูสิคะว่าจากแผนผังห้องเรียนนี้ ห้องพยาบาลอยู่ข้างห้องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ห้องเรียนที่อยู่ข้างห้องพยาบาลนั่นก็คือโรงยิมนั่นเอง เราจะตอบเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ โดยใช้คำว่า next to อยู่ในประโยค มาค่ะ เรามาลองสร้างประโยคไปพร้อมๆกัน Is next to the gym นั่นเอง Okay, repeat after me. It is next to the gym. It is next to the gym. Very good. ประโยคนี้นะคะ แปลว่า ห้องพยาบาลอยู่ติดกับโรงยิม หรือห้องพยาบาลอยู่ข้างโรงยิมนั่นเองค่ะ ในการตอบ เราสามารถใช้คำว่า it แทนการเรียกชื่อสถานที่ ไม่ว่าจะเป็น classroom gym lunchroom เราสามารถใช้คำว่า it แทนสถานที่เหล่านั้นได้เลย แล้วก็ตามด้วย is ซึ่งเป็น verb to be แปลว่าอยู่ และคำบุพบทก็จะต้องตามหลัง is หรือ verb to be นั่นคือ next to ซึ่งแปลว่าติดกับอยู่ข้างกับแล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เราจะพูดถึง เช่น the gym หรือโรงยิม It is next to the gym. It is next to the gym. มันอยู่ข้างโรงยิม ตัวอย่างต่อมานะคะ เขาถามว่า Where is the music room? ห้องดนตรีอยู่ที่ไหน จากแผนผังแล้ว ลูกศรชี้ว่าห้องดนตรีอยู่ตรงนี้อะดูซิว่าอยู่ตรงไหนคะ อยู่ข้างโรงยิมนั่นเอง เราจะแต่งประโยคคำตอบว่ายังไงนะ It is next to the gym. It is next to the gym. ห้องดนตรีอยู่ติดกับโรงยิมหรือห้องดนตรีอยู่ข้างโรงยิมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาเขาถามว่า Where is the gym? Where is the gym? โรงยิมอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อ่ะ ติดทั้งสองห้องเรียนเลย เราจะตอบว่ายังไงดีนะ โดยใช้คำว่า next to ในการช่วยบอกตำแหน่ง เราสามารถตอบได้ 2 วิธี คือ 1. โรงยิมอยู่ข้างห้องดนตรี โดย It is next to the music room. It is next to the music room. โรงยิมอยู่ข้างห้องดนตรี หรือวิธีที่ 2 คือการตอบว่า โรงยิมเนี่ยอยู่ข้างห้องพยาบาล นั่นคือ It is next to the nurse's office. It is next to the nurse's office. โรงยิมอยู่ข้างห้องพยาบาลค่ะ เด็กๆสามารถเลือกตอบได้ 2 วิธีเลย จากที่เห็นในหนังสือเด็กๆจะเห็นว่า ประโยคสนทนามักจะย่อคำกริยาใช่ไหมคะ นั่นคือ verb to be ให้อยู่ในรูปย่อเพื่อการพูดที่กระชับและสั้นลง เช่น ประโยคคำถาม Where is the gym? ย่อเหลือเพียง Where's the gym? Where's the gym? พอย่อเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมออกเสียง s ต่อท้ายคำว่า where อ่ะและอีกประโยคนึงคือประโยคคำตอบเนี่ย ก็มีการย่อคำเช่นเดียวกัน จากประโยค It is next to the music room เหลือเพียง It's next to the music room. It's next to the music room จาก it is เหลือเพียง it's นะคะ Okay, everyone, it's time to practice. Let's practice together. So โดยแบบฝึกหัดนี้เด็กๆจะได้ดูแผนผังห้องเรียนต่างๆ ในโรงเรียนแล้วก็ตอบคำถามดังต่อไปนี้ค่ะ โดยให้เขียนคำถามและคำตอบลงสมุดด้วยนะคะ โอเค let's go. ให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาทำแบบฝึกหัดค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะ เขาถามว่า Where is the music room? Where is the music room? ห้องดนตรีอยู่ที่ไหน อ่ะ เด็กๆลองดูแผนผังห้องเรียนสิว่าอยู่ข้างห้องอะไรคะ A is next to the library หรือ B is next to the gym คำตอบคือ is next to the gym อยู่ข้างโรงยิมนั่นเอง ให้เลือกเพียงแค่คำตอบเดียว เรามาเริ่มทำข้อ 1 กันเลยค่ะเด็กๆ Where is the gym? Where is the gym? โรงยิมอยู่ที่ไหนคะ A is next to the classroom. B is next to the music room. Number 2. Where is the library? Where is the library? ห้องสมุดอยู่ที่ไหน A It is next to the lunchroom. B It is next to the music room. Number 3. Where is the classroom? A is next to the nurse's office. B It is next to the lunchroom. ห้องเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย Number 4. Where is the lunchroom? ห้องรับประทานอาหารอยู่ที่ไหนคะ A. It is next to the classroom. B. It is next to the gym. The last one, number 5. Where is the gym? โรงยิมอยู่ที่ไหน A. It is next to the nurse's office. B. It is next to the library. เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดลงสมุดให้เรียบร้อยทั้ง 5 ข้อ และเขียนชื่อขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย จากนั้นส่งให้คุณครูตรวจเช็คนะคะ It's time for checking. ได้เวลาเฉลยแล้วข้อที่ 1 ตอบว่า It is next to the music room ใช่ไหมคะ เพราะว่าโรงยิมเนี่ยอยู่ข้างห้องดนตรี ข้อที่ 2 ตอบว่า It is next to the lunch room เพราะว่าห้องสมุดอยู่ข้างห้องรับประทานอาหารนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 3 ตอบว่า It is next to the lunch room เพราะว่า classroom อยู่ไหน ห้องเรียนอยู่ข้างห้องรับประทานอาหารนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 4 Where is the lunchroom? ห้องรับประทานอาหารอยู่ที่ไหน ตอบ A is next to the classroom อยู่ข้างห้องเรียนค่ะ และข้อที่ 5 โรงยิมอยู่ข้างห้องพยาบาลนั่นเอง A is next to the nurse's office. Okay, it's time to go now. Thanks for you watching. Bye bye. See you soon. อย่าลืมส่งงานนะคะ.